อาจารย์เจตเปิด 10 วิธีใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อนให้ปลอดภัยที่สุด จากกรณีเกิดเหตุสุดสะเทือนใจเมื่อผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งได้ถูกทางเลื่อนสนามบินดอนเมือง ดูดจนส่งผลให้ขาขาดตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนั้น อาจารย์เจต ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ได้ออกมาให้ข้อมูลกับการเดินทางเลื่อนหรือขึ้นบันไดเลื่อนระบุ 10 เคล็ดลับความปลอดภัยสำหรับการใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเดินทางมากับเด็กเล็ก 1. ระวังการใส่รองเท้ายางนิ่ม รองเท้าที่เป็นยางหรือพลาสติกแบบที่นิ่มบิดตัวง่ายนั้นสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ มีรายงานเกิดขึ้นมากมายถึงอุบัติเหตุจากรองเท้าประเภทนี้ ยิ่งเด็กๆ ที่บางครั้งชอบไปสไลด์เท้ากับด้านข้างของบันไดเลื่อน และทางเลื่อน ซึ่งจะเกิดการเสียดสีเพิ่มขึ้น ทำให้รองเท้านิ่มขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงที่มันจะติดเข้าไปอยู่ในช่องว่างของสายพานได้ 2. อุ้มเด็กเข้าและออก ควรอุ้มเด็กเข้าและออกจากบันไดเลื่อน และทางเลื่อน เพราะเด็กเล็กๆนั้น แม้จะอายุถึง 4 ขวบแล้ว ก็ยังขาดทักษะในการควบคุมร่างกายให้สัมพันธ์กัน กับการก้าวเท้าเข้าไปและก้าวเท้าออกมาจากวัตถุที่เคลื่อนที่ ได้อย่างถูกจังหวะพอดี เด็กหลายคนชอบกระโดดแทนที่จะก้าว ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษาสมดุลร่างกายในระหว่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และอาจจะตกลงไปที่ระหว่างร่องของขั้นบันไดเลื่อนทำให้ล้มได้ รวมถึงไม่ควรเล่นสไลด์เท้ากับด้านข้างของบันไดเลื่อน และทางเลื่อนด้วย 3. ก้าวให้พ้นซี่หวี ต้องก้าวเท้าให้ข้ามพ้น ซี่หวี ที่สุดปลายทางของบันไดเลื่อน และทางเลื่อน ในจังหวะที่ก้าวเข้าไปและออกมาจากบันไดเลื่อน และทางเลื่อน ซี่หวีพวกนี้จะยื่นออกมาเหมือนฟัน ในตำแหน่งที่บันไดเลื่อน และทางเลื่อน ออกมาและกลับเข้าไปในเครื่องสายพานทำให้เกิดช่องว่างขึ้น ที่ปลายนิ้วและเท้าอาจจะติดเข้าไปได้ 4. ยืนตรงกลางขั้นบันได ควรยืนให้อยู่ตรงกลางของแต่ละขั้นของบันไดเลื่อน และทางเลื่อน เพราะมันจะมีช่องว่างเล็กๆ อยู่ระหว่างแต่ละขั้นและอยู่ที่ด้านข้างด้วย ซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุจากเชือกผูกรองเท้า ปลายขากางเกงปลายกระโปรงผ้าพันคอและอื่นๆ ถูกดึงเข้าไปติดพันด้านในได้ 5. ใช้ลิฟต์แทนถ้าเป็นไปได้ ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเมื่อใช้บันไดเลื่อนและทางเลื่อน จะเพิ่มขึ้นเมื่อมีการขนข้าวของ ลากกระเป๋าเข็นรถเข็นจูงเด็กอุ้มหมาแมวและอื่นๆ ซึ่งถ้าหาลิฟต์ได้ในบริเวณนั้นก็ควรใช้ลิฟต์แทนหรือถ้าไม่ได้ ก็ควรจับราวของบันไดเลื่อนไว้มือหนึ่งด้วย ในขณะที่จูงมือเด็กหรือถือของในอีกมือหนึ่ง 6. มองดูโดยรอบก่อนเข้าไป ดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะก้าวเดินเข้าไปในบันไดเลื่อนและทางเลื่อน มีหลายคนที่เหม่อลอยจนก้าวผิดทาง เข้าไปในบันไดเลื่อนและทางเลื่อนที่เลื่อนเข้ามาหา และเกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ นอกจากนี้ยังควรจะเว้นระยะห่างจากคนข้างหน้าสัก 2-3 ก้าวก่อนที่จะเข้าไป สังเกตดูปุ่มหยุดฉุกเฉินด้วยว่าอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงสุดปลายทางเข้าและออก โดยมักจะอยู่ฝั่งขวา 7. จับตาดูเด็กไว้ด้วย ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขณะใช้บันไดเลื่อนและทางเลื่อนจะเพิ่มขึ้น ถ้าเด็กที่มาด้วยนั้นซุกซนไม่อยู่นิ่งๆลงไปนั่งบนพื้น ยืนกลับหลังหัน หรือก้มลงเก็บสิ่งของที่ทำตกหล่น ยิ่งถ้าเอื้อมมือไปเก็บที่พื้นตอนที่จะสุดทางแล้ว ก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เพราะนิ้วอาจจะติดเข้าไปที่ซี่หวีตรงปลายทางได้ 8. ห้ามยืนขวางที่ปลายทาง อย่ายืนเตร็ดเตร่อยู่ตรงปลายทางหลังจากที่ก้าวออกมาแล้ว ให้เดินออกห่างจากบันไดเลื่อน หรือทางเลื่อนนั้นแล้วถึงจะค่อยหยุดยืนหาทางเดินต่อ เพราะไม่เช่นนั้น คนที่ตามหลังมาก็จะชนกันจนล้มได้ หรือข้าวของตกไปทับคนอื่นได้ 9. ระวังที่สนามบินเป็นพิเศษ บันไดเลื่อนและทางเลื่อนที่สนามบินอาจจะเกิดอันตรายได้มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในสนามบินที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก เนื่องจากจะมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้น ตั้งแต่รถเข็นขนาดใหญ่กระเป๋าเดินทางที่หนักมากความเหนื่อยล้าของผู้โดยสารเหนื่อยล้า และความสับสนวุ่นวายจากสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย บ่อยครั้งที่พบว่ามีการเพิกเฉยต่อป้ายเตือนไม่ให้นำรถเข็นและกระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใหญ่ ขึ้นลงบันไดเลื่อนจนบางสนามบินต้องติดตั้งที่กั้นเพิ่ม เพราะกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นั้น อาจจะใหญ่เกินไปกว่าหนึ่งขั้นของบันได และหล่นลงไปเป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ข้างล่างได้ 10. ใช้ทางเลื่อนก็ต้องมีสติ มีสติระมัดระวังตลอดแม้ว่าจะเป็นการใช้ทางเลื่อน ซึ่งดูแล้วน่าจะปลอดภัยกว่าบันไดเลื่อน แต่ทางเลื่อนก็มีช่องว่างระหว่างแผ่นทางกับขอบด้านข้าง และมีช่องว่างที่ซี่หวีตรงปลายทางเช่นกัน มีหลายคนที่เสียสมาธิระหว่างที่ใช้ทางเลื่อนยาวๆและหลงลืมไปว่าพวกเขากำลังอยู่บนสายพาน ที่ต้องก้าวเท้าออกเช่นกันทำให้ทางเลื่อนของหลายที่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เตือนเพิ่มเติม เช่น เสียงพูดเตือนไฟกระพริบหรือแม้แต่มีลูกคลื่นเบาๆเพื่อเตือนสติผู้ใช้งาน